ไอ้เหี้ย กู กูจะจุดพลุ ฮ่าฮ่าเดี๋ยวทีนี้
ลงไปแบบมั่นใจเสียงเบากันนน
เลย กูไปแปลกใจเมื่อกี้กูเอาพวกไม้เข้าไปในปากอะ
อืมแล้วพอกับมึงพูดใกล้ไมค์เสียงแม่งอือด้วยไอ้เหี้ยเหมือนไข่สั่นไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูถอดดีกว่าไอ้สัส
<laughs>
กูไปใส่แม่งแล้วหูฟังไงไอ้เหี้ย
เออเสียงดังขึ้นเยอะเลย
ใส่ ไอ้สัสใส่แล้วกูเสียงเหมือนไข่สั่นกูไม่ใส่หรอกไอ้เหี้ย
<laughs> ฮัมตี้
กูแบบทำจี้เลยอ่ะ
สไปเดอร์แมน โอ้ยกูเจ๊
ใครมันตกตายวะไอ้เหี้ย
อย่าไปว่าเขาเลยเว้ยเหมือนกูเมื่อกี้กูเกือบตกตายเอ้ยมึงหยุดขับมอไซค์ดิ เหี้ย เฮ้ยนนท์
มึงเลยจุดพลุ
เสียงรถนนท์
เฮ้ยไม่ตายทีวะไอ้เหี้ย
นนท์ช่วยกูด้วยนนท์ช่วยกูด้วยกูไม่มีปืนอะไรเลย
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
กู กูมีกูมีแค่ปืนยิงทีละนัด
กูว่าเมียปืนยิงเชนะ กูทำอะไรไม่ได้
ไอสัตว์ไอสัตว์
มันมันมันมาอยู่ทั้งตีนี่หว่ามาทั้งตีเลยเว้ย
โอ้ยกูตายตายหมดเลยตายหมดเลยตายหมดเลย
สวยสวยสวยโอเคตีกันสี่คนนี่หว่าไอ้เหี้ย สองคนแล้วคงกันชอบเลย เอ้ยนิกรับดูนี่ รับไป
โยนเลยตรงนี้เลย
รับไป อย่า เอาไป
เฮ้ย
เอาไปสร้างสโนว์วอล
เฮ้ยนนนนนน
เห็นแล้วเห็นแล้วละ
Marked a location.
ไม่คิดมันเก่งไงสัส
อ้าวน็อกเลย
อ้าวเหี้ย
อะไรของมันวะบอทหรือคนมันอะ
มึงคนเหรอ มึงคนเหรอ มึงคนเหรอมีใครอยู่แถวนี้เปล่าไอ้สัสถ้ามันล้มมันมันแค่ล้มไปมันมีตีก็น่าจะโอเคแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์
เพราะนั้นเป็นตัวตายเลย
เฮ้ย เฮ้ยสองคนตรงนั้นอะคนหรือบอทอะ
ตามรอยมาเปล่า
นนท์ชิบหายเหมือนคนเลยอะ
คนคนคน
เฮ้ย
โดนหวยนะ ไอ้ ปืนหานี่แม่งแม่งโคตรเจ๋งตรงที่ว่ากูสามารถใช้มันเป็นแบบ เป็นบันไดในการแบบอยู่ที่สูงไอ้เหี้ยจากจากกำแพงอะ กูสร้างเป็นป้อม ยิงกูจากไหน
ยี่กูยิงสาดเลยไอ้สัส
อ๋อข้างใน
<laughs> กูสาดเลย นั่นไงนั่นไง
แน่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  ไหนวะโอเคกูเห็นละ
ตรงไหนเอ่ย
สามตัวสามมีสามตัว
ตรงไหนอะ
Marked a location.
อ๋อกูเจอละกูเจอละสวยนนท์
ขวาโดนหัว
น็อกน็อกน็อก
เขายิงเหี้ยอะไรเขาอ่ะ
ยิงกูไง
ไอ้เหี้ยกูเล็งพลาด
เออสวย
ล้มล้ม อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
อยู่หลังต้นไม้ กูยิงอยู่
อ๋อ
มันไม่มันไม่เลือกที่จะฮิวเพื่อนหรอกมันเลือกที่จะยิงกูแทนอะไรเงี้ย โอเคตายหมดครับ กูบอกแล้วอย่าดูถูกวี
ไหนดูซิมีอะไรให้
เอ็ม พี อ่ะปืนมันนิ่งนะเว้ยทุกคนใช้กันเถอะ
ไหนดูซิ มีอะไรให้ แม่งเหมือนพวกขายตรงเลยอะ เนี่ยเนี่ยตัวตัวนี้มีคาเก้าแปดอะเอาเลย
โอ้โหตั้งค้างเขาแปดแต่มึงมาทิ้งชีวิตอย่างเงี้ยไอ้ เหี้ย
Marked an enemy's death crate.
โคตรเหี้ยเลย
อืม กูใช้มอร์ซินนั่นเนี่ยเฮียเห็นเหรอ
ทุกคนครับ เลิกใช้เถอะครับ ยู เอ็ม พี กระจอก
เอ้ยมีคนมีคน สองคน กู
สาม
สาม เห็นเราแล้วด้วย จะยิงกูลงละโอเคไอ้เหี้ยกูก็เสือกยิงกูก็เสือกนั่งเข้ามายิง
โอ้โดนหัวนะแต่ไม่แต่แต่ไม่เจ็บ
โดนอ๋อมีหมวก
โอ้ยเหี้ยทำไมมันแหลกจังวะ เฮ้ยมันแหลกจังวะ เฮ้ยไม่โดนเลยเหี้ยแหลกอะไรอะ
ต้องเข้าบ้านเหรอ
โอ้ยใครยิงกูวะ โดนขอบคุณ
เอ้ยมีมีทางนี้มีทางนี้อีก ตายหนึ่ง
อืมน็อกโดนหัว อยู่ในบ้านหรือเปล่าวะอ๋อน่ะไม่เอ้าเพื่อนมันหายไปไหนหมดอ่ะ
ตายหมดโอเค
ใช่เพื่อนมันตายหมดเหรอ
ก็มึงยิงมันมันตายนะแต่มันเลยเล่นล้มอยู่
มันล้ม
อ๋ออันนี้ล้มมันเออคนยังไม่ตาย
ใช่ใช่ใช่
เหลือก็เป็นเหลือคน เหลือมันสองคน
ชิบหายละ กูหยิบของมาผิดด้วยไอ้เหี้ย
เชี่ยแล้วกู
หยิบเหี้ยอะไรมาเนี่ย ไป อือหือ กูว่ามันน่าจะอยู่บน ไอ้พวกแบบเขาทหารแล้วล่ะกูว่านะ
อืมน่าจะหนีไปละ
แต่ถ้าเกิดมันช่วยยิงเราก็ตายได้นะพูดไปเล่นไป
มันเอาอะไรหนีไปวะ ใช่ไอ้นี่เกือบนะไอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดกูไม่ชาร์จเข้าหาเฮียนั่นเราโดนกลับเข้าหลักตายนะ
มันอาจจะสั่นในทีมก็ได้นะว่าแบบ ใครตายก็ไม่ต้องช่วยอ่ะ
เออประมาณนั้นอ่ะ
กูว่ากูไม่ทำอย่างนั้นหรอก
คงไม่ทำงั้นหรอกคงกูไม่ทิ้งนะ
เออพวกพวกกูพวกกูรักเพื่อนอ่ะ
อืมเพราะกูแบบ เออถ้าเกิดตายอ่ะถ้าเกิดตายมาตายหมดนี่แหละไอ้สัตว์
นี่รถเปิดประทุน
เออเพื่อน เปิดมาทุน ไอ้เหี้ย
เราไปบนเขาเลยปะ
ใจพังก็แบบนี้แหละ อืมบนเขาเลยเว้ย กูต้องอัด shotgun ใส่แม่งเขาที่เร็วที่สุดที่กูทำได้
เดี๋ยวเรารอแบบลงหัวมันจริงๆนะแล้วเราค่อยยิงอุ้ยเฮีย ไม่ใช่ snipe ทุยไอ airdrop มันอยู่ข้างบน ตรงที่มันยิงกันอยู่เลยเมื่อกี้
ไม่มีเอส เค มี เอส เค ด้วยวะแต่มันจะไม่แรงเท่า
นนนนนน
อันนี้ปะ
ขอคูณหกได้ปะมือได้เอามาปะ
กูลืมหยิบมาพ่อกูตอนแรกกูรู้ว่าจัดการมันก่อนไอ้เหี้ยมันนั่นน่ะไอ้เหี้ยแล้วกูลืมหยิบมาด้วย ไงเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นนายขับรถขับรถเห็นปะ
นะ
สองสองตัวสองตัวสองตัว อืมถ้าเกิดกูทำได้กูเก่งเกิน โดนโดนโดน
กระสุนมันเดินทาง
น็อก
เหี้ยนั่นยังไม่รู้เรื่อง คุย มันมันรู้เรื่องมันไหนเหี้ยนั่น
โดนโดนโดน
แกโดน
<laughs> เฮียตายเลยวะ
มันไม่รู้เรื่องไงไอ้เหี้ยเพื่อนมันล้มอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
อืมเออ กูได้ยินเสียงรถนนเสียงรถเสียงรถ
มันจะทักหลังเราโอเค
นี่มันกำลังขึ้นมามันกำลังขึ้นมา มันกำลังมาจอดตรงรถเราเนาะ
กลางอาณาเขต ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเก็บหมดเลยตายได้ด้วยเออ
เอ้า ควาย
Awesome.
ไอ้เหี้ยตาย
พวกมึงนี่มัน
ตายได้ด้วยเออ
เอ้ยทำงั้นได้ด้วยกูไม่รู้เอ้ยมีสโคปหกนี่
โอ้
มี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 รถไปคน
โอเคเห็นละ
มีสองคนมีสองคนอีกคนหนึ่งเข้าอีกคนหนึ่งอยู่นั่น
เห็นละเห็นละเห็นละ
มีสามแล้วมีสาม
เหลืออีกสี่ตัวอีกสี่ตัวอาจจะตีนั้นละ
เฮ้ย
อย่าเพิ่งรีบยิงนนท์อย่าเพิ่งรีบยิง
ไปยิงมันละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ กูเห็นแล้วอีกตัวหนึ่ง
มีมีตัว
มันไม่นิ่งเลยวะ
มันขึ้นหรือมันไม่ได้ขึ้นพูดถึง
กูกัดระยะตรงไหนวะเนี่ยฮะ มันรู้แล้วนนท์มันรู้แล้วนะมันรู้แล้วนะ
โดน โอเคโอเค มันมาเล็งอยู่เลย
น็อกน็อกน็อก
โอเคโอเค คือตำหลังมันไม่น่าปีนขึ้นมาได้ใช่ไหมเพราะวงมันไอ้นี่ละ
อืม น็อก
ไอ้ที่แต่วงมันไปทางโน้นลองรีบจัดการ
มองไปทางมันนะดิประเด็น
โอเคไปเลย รอหน่อย
อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ โนโนโนวงบีบแล้วเพื่อน ค่อยๆลงนะ
อืม
โอ้ยกูตายแน่ไอ้เหี้ยกูตายสัตว์เอ้ย
เฮ้ยนิกไอ้เหี้ย
นอนกูตาย
ไอ้เหี้ยกูเด้ง <laughs> ไม่หนุกว่ะกูตายที่เดียวกันกับกูอะ ไอ้เหี้ยมันลื่นไอ้เหี้ยหินแม่งลื่น
ไอ้เหี้ยมึงมาชนะเลยไอ้สัส
พวกมันชนะไอ้สัสเพราะว่าไอ้เหี้ยพวกกูลื่นหินตายไอ้เหี้ย มันจะได้ว่าพวกกูลื่นหินตายสัส ไอ้ พวกกูทำเกมวันนี้เหี้ยพวกกูเป็นตัวพวกกูเป็นตัวเทพกูกูต้องตายเหี้ยโง่ไอ้สัส ดูดิเหี้ยแล้วดูกูดิกำจัดสามคมทุกนัด
กูครบทุกนัดอะไอ้เหี้ย
เต็มตามึง คมทุกนัดไอ้เหี้ยที่ได้มาเหี้ยเต็มตาไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโอเค
โอเค
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยอะไรแบบกูคงไม่สนุกเลย
กูจะไม่ช่วยไอ้เหี้ยกูลื่นหินตายลงมาตายตามที่เดียวกัน มันสไลด์ลงไปตายที่เดียวกันไอ้เหี้ยไอ้สัส
เฮ้ยเหี้ยกูจะกูหายใจไม่ทัน